กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้หลอด FC นะครับมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วนะครับบางส่วน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามท่าอุดรนะครับบั้งที่หนึ่งเจกปักธงชัยนะครับเจกปักธงชัยนะครับอ่าสองร้อยสามสิบเบอร์เดียวนะครับเดี๋ยวสองร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สองนะครับอัมพวันขนาดทอสองครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบเดี๋ยวสองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามนะครับแง่ขี้มูก <laughs> มีหอดแง่ขี้มูกนะครับขนาด น่าจะเป็นหนึ่งนิ้วนะครับยี่สิบห้า สามสิบนะครับได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่นะครับขุนศึกบวกนัฐการนะครับน่าจะเป็นทอสามนะครับสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยสามสิบห้าได้สองร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้าแม่งกลแซบนะครับขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้ร้อยแปดสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกว่างป่าทองนะครับขนาดทอสองนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าได้แปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับโอ้โหบั้งไฟบ่ค่อยผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดหนุ่มภูเก็ตนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับห้าวิทำงานนะครับบั้งที่แปด หนึ่งล้านเล็กนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่เก้าน้องน้ำโชคนะครับผมขนาดทอหนึ่งนิ้วเก้าสิบเพียงสองร้อยนะครับได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ไหวหนักเลยครับแพ้ครับบั้งที่สิบนะครับ เบี้ยวไข่สดนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าขนาดทอสองได้ร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่สิบเอ็ดน้องยุ้ยนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าแง่ขี้มูกนะครับ <laughs> ยี่สิบห้า สามสิบได้ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามนะครับออกคิดสั่งลุยนะครับอ่าขนาด ทอสามนะครับสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบได้ร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสี่แบ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแป้งพันเปอร์เซ็นต์นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้านะครับอเอกชัยนะครับขนาดทอสอง สองร้อยห้าสิบห้าเบอร์เดียวได้ร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบหกเจโพดำนะครับหวานใจลุงหลอดนะครับสร้างแปดสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเก่งครับหวานเจี๊ยบผ่านครับสุดยอดนะครับหวานใจลุงหลอดเลยนะครับเจโพดำนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับขุนศึกบวกนันทการนะครับ ขนาดทอสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบแปดนาครน้องแดงนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้ร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบอ่าเจ้าพอตลาดสดนะครับเจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้เก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบน้องเออ บ่แมนนะครับยี่สิบนครห้วยไร่นะครับขนาดทอสอง หกสิบ หกสิบห้าได้สองร้อยห้าสิบคะแนนแพ้ครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหนุ่มภูเก็ตนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองอัมพวันนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านครับ บั้งที่ยี่สิบสามเจนี่นะครับขนาดท่อสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับน้องปิ่นฟาร์มนะครับขนาดท่อสองนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าไอ้คองนะครับผมเจ็ดสิบห้า แปดสิบ ได้สองร้อยห้าสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกขุนศึกนะครับน่าจะเป็นท่อสามนะครับสามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสามคะแนนหวานเจี๊ยบนะครับผ่านครับบั้งที่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับน้องยุ้ยนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบแปดนครแดงนะครับผมขนาด ท่อสองนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับเคยน้องให้นะครับขนาดท่อสอง แปดสิบเจ็ดเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบโชคสมพรนะครับห้าสิบเบอร์เดียวนะครับขนาดท่อสองได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับเทพเตชินนะครับขนาดท่อสองนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยสามสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบสองนะครับยมทูตหมูนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบขนาดท่อสองนะครับได้ร้อยเก้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบสามนะครับน้ำดื่มนะครับอ่า ช่างเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบสี่ขุนศึกนะครับราคาเจ็ดสิบสี่ แปดสิบได้ร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบห้านะครับน้องยุ้ยนะครับช่อ คือช่างนั่นเองเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับหวานจะเรียบนะครับดีใจน้ำผู้โชคผู้มานผู้ประมาณสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ